ตัดคะแนนครับ ตัดคะแนนนะ ฮะ นับนะ เดี๋ยว นับนะ นับนะ
นี่ก็เป็นไฮไลท์บางส่วนนะครับ เป็นคลิปการซ้อมนะครับ ซ้อมของทางด้านตะวันฉายและแสงมณีนะครับ ส่วนคลิปเต็มนะครับ แฟนมวยก็สามารถไปดูได้เต็มๆได้ที่ช่องของตะวันฉาย PK นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถือว่า อดีตนะครับ ตะวันฉายและแสงมณีนะครับ เขาเป็นคู่ปรับกันนะครับ แต่นะครับ ปัจจุบันนะครับก็มาซ้อมอยู่ที่เดียวกันนะครับ โดยอดีตนะครับ ตะวันฉายเคยชนะมา 2 ครั้งนะครับ แสงมณีชนะอยู่ 1 ครั้งนะครับ ทั้งคู่เจอกัน 3 ครั้งนะครับ และตอนนี้นะครับก็มาซ้อมอยู่ที่ค่าย PK ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า แสงมณีนะครับก็มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะขึ้นนะครับ มาอยู่ PK นะครับ ทั้งตะวันฉายก้าวหน้า รถเหล็ก โอ้โห และอีกหลายๆคนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี่หายห่วงนะครับค่าย PK เราก็ต้องรอดูนะครับว่าแสงมณีนะครับจะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งเรียกศรัทธาแฟนมวยได้หรือไม่นะครับ โดยโปรแกรมการชกนะครับในไฟต์ต่อไปของเขานะครับ ก็มีคิวเจอกับก้องไกลนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยหมัดหนักนะครับ เรียกได้ว่าไฟต์นี้แสงมณีนี่น่าจะเล็กกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ซ้อมอยู่ PK นะครับ เขาก็จะมีการแก้เกมอยู่แล้วนะครับ ดูว่าจะแจ้งเกิดได้หรือไม่นะครับ ไฟต์นี้ก็เรียกได้ว่าเล่นเชิงกับตะวันฉายนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ